อัดเล่นเล่นไม่มีอะไรมาก ไป
นี่ไงย้ำหมีแล้ววะ
อะไรวะ เร็วเร็วเร็วทำอาหารเร็วทำอาหารเร็ว
เอา ไป
อะไรอ่ะ นี่นี่พวกมึงมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ มันมันให้ทำตามนี้อะไรวะ เมนูแรก ใส่เบคอนกับใส่แตงกวาดอง
ความจริงตรงนู้นก็มีให้ดูนะ ตรงนั้น
เอาเหรอ ไอ้เหี้ยไม่เห็น
ไหนอะตรงไหน เอาแล้วกูทำมั่วไปแล้วอะ
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรเสิร์ฟงั้นเลย
อ๋อ
ไม่แดกก็ไม่ต้องแดก
แล้วก็มีแตงกวาดอง
ใครกดเหี้ยอะไรวะตกใจหมด
เมนู ฉันเอง
เออเดี๋ยวทำเมนูนี้แล้วกัน
แล้วมันกินยังไงอะโบ
ผัก ผัก
เอาชิบหาย
มะเขือเทศ
กูทำผิด
ถูกแล้ว อันเนี้ย
มึงมึงไม่ไม่ไม่มึงมึงทำอันนี้เลย
เมนูที่สอง
มึงทำอันนี้เลย กูทำผิดอัน กูว่าจะทำไอ
ได้ มั
เมนูสอง เฮ้ย อันนี้สนุกกว่าไอไอเบอร์เกอร์อันนั้นอีกอะ
มั คือกดใช้ไง
กดคลิกธรรมดา
มะเขือ
คลิกคลิกค้าง
เอ่อ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไอนี่เบอร์เกอร์ให้ เออ เดี๋ยวกู
จะพยายาม
ไม่ใช่เบอร์เกอร์
อุ้ยมึง
จะพยายาม
พูดผิด
กูทำของกูทำมั่วๆแล้วมันมันตรงกับของลูกค้า
เนื้อ
อ๋อ
คนนึงอะกูให้เขาไปกินแล้ว
อ๋อ อ๋อต้องกดค่ะ
คิวมึงเหยียบอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ฮะ
คิวของลูกค้า
ใช่
Why are you like this
ไอสัตว์
mean
สกปรก
ทำไม มึงทำของ
มะเขือ
สกปรก
ลูกค้าคน
เทศ
นี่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 เนื้อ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 วางไว้วางไว้ให้ละ
เนื้อเนื้อ อุ๊ย
อันอันนี้เบคอนนะ อันนี้เบคอน
อิวเหยียบเนื้อแล้วว่าเราต้องเอาไปล้างไหม
เบคอนเบคอนเอาแตงกวามาไหม
ลงล้างเหรอ
ไม่ อันนี้จานสอง ไม่ไม่ อันนี้จานสามพูดผิด
อาหารสุดอร่อย
อันนี้จานสาม
อ่ะเดี๋ยวกูทำเดี๋ยวกูทำจานสองให้
มึง
ชีส
แตงกวาดองเหรอ มันคือแตงกวาดองหรืออะไรวะ
แตงกวานี่แต่อันนี้อันนี้แตงกวา
มันคือแตงกวาดอง
นี่อันนี้อันนี้คือแตงกวา
แบบอย่าเพิ่ง
อืม
ไม่ใช่กูใส่ของกูสัตว์
อ๋อ อุ้ยขอโทษได้ไหม
เอาเชี่ย
ทอด
เรา
ใส่ผิด
เนื้อโยมมึงลืม
เนื้อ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 
เบคอน
อ่ะเนื้อตกพื้น
ไอ้เหี้ยใครบังกู
สด
โอ้เอาทอดเนื้อไว้เยอะเลยอ่ะ
อยากได้เบคอน
อุ้ยเนื้อมันติดขื่ออ่ะ
กะลิว to prepare
มันมันไม่มีบอกใช่ มันจะไม่โกรธใช่ไหมถ้าเราทำช้า
ไม่รู้
ไม่เป็นมันมันไม่มีเวลาบอกนี่
สวย แต่ว่าต้องทำให้เร็ว
เสร็จ
เดี๋ยวไม่งั้นร้านเต็ม
no
เจ๋ง
แล้วก็มีเอ่ออะไรก็ไม่รู้
<laughs>
onion
อันเนียน
มาแล้วครับคุณลูกค้า โอ้โห เอากินใหญ่เลย
อันยามี
ยาอันสุดท้ายเอ่อ
โอ้โห ต้องล้างจานด้วย
ใช่ต้องล้างเอาไปหย่อน
อยาก
บาทรูม
พออยากล้างอ่ะล้างได้ปะ
บาทรูมไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย งง
อันนี้อันเอ่อเบอร์สามคุณลูกค้านะคะ เบอร์สามนะคะคุณลูกค้า
ล้างจานตรงไหนวะ
ไม่รู้
เหลือเบอร์ห้าเดี๋ยวเบอร์ห้า
น้อย
เหี้ยล้างจานตรงไหนวะอีดอก
ทำเอง
อยาก
ล้างจานตรงนี้
เดี๋ยว
อ๋อตรงนี้
สิสัตว์ที่ล้างจาน
ตรงนี้ตรงนี้
พอถึงไป
อยากล้างขอล้างอยาก
นี่ล้าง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 
อยากล้าง
ล้างแป๊บเดียวเอง
อยากล้าง
ไม่ล้าง
ล้าง
โอ้อะไรวะ
แค่จุ่มลงไป
วาย
โอ้โหมึงกินมึง
แล้วกูเอากูทำอันที่ห้านะโบกูทำอันที่ห้า
มึงกินหรือมึงอะไรเอ่ย เบอร์เกอร์ที่สูงที่สุดในโลกลงกินเนสบุ๊ก
อันนี้กูทำอันที่ห้านะ
กูทำอันกูขอทำอันที่แปดทำอันที่แปด
ไอ้เหี้ยอันเนี้ย <laughs> ลงกินเนสบุ๊ก
กูทำอันที่ห้าอยู่
มึงของจะหมดละ
ลืมวางขนมปังอ่ะ ลืมวางขนมปัง
ไอ้คิวมึงลงมาเดินปกติด้านล่างได้ไหม
วางไว้นี่ก่อน
ไม่ได้ กูเป็นคนไม่ปกติ
ได้ ได้
Why Why are you like this
มึงเหี้ยไง
เอ่อดินเนอร์แสดงว่าเหมือนช่วงอีเวนต์น่าจะมีลูกค้ามาเยอะ แค่นี้ก็ยังทำไม่ทันเลยใจเย็นนะคะคุณลูกค้า
ที่ห้า
เนื้อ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 
ค่ะพี่ค่ะ
เนื้ออยู่ตรงนี้เหี้ยด้านหลังมึง
ค่ะ
ไม่เป็นไรย่างย่างไป
โอเค
เสร็จยังคะขอบคุณค่ะเก็บจ้า
น้อย ซวงหมา
ใครทำอะไรวะตกใจหมดสัส
และ
อ่ะมึงมึงมีใครทำของใครอยู่บ้างทำของเลขอะไรนู่น
กูกูทำของเลข
เลขแป ด
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
มึงทำเลขเจ็ดใช่ไหมโบ
เออ
กูทำเลขหกโอเค
วางแหละเลขแปด
โอเค
กูทำเลขหกนะเลขหกของกู
Easy select แปด คนไหนเลขแปดค่ะคุณลูกค้า อุ๊ยโต๊ะเดิม โต๊ะเดิม
เอาเอาอันนี้ทอดด้วยแล้วกัน
โอเค
เสียงมันดูน่ากินมากเลย
แล้วแล้วเวลาล้างจานแล้วจานเอามาจากไหนอะ
แล้วก็เอา จานก็เอามาจากตรงนู้น
จาม รอรอมันกินเสร็จก่อน
ได้ ใครเข้ามา
นี่มาแล้วสัตว์
ตัวดี นางตัว
ตัวร้ายเหี้ย
What the fuck
ทำตัวดื้อ
ตัวร้าย
ตัวดือ
Why
ชีสเอาไปชีส
ขอ ยี่เสร็จยังค่ะ
Why
onion
คุณ
อ่ะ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 
อย่างแล้ว
อุ้ยเออ
onion rings
ออเดอร์ใหม่มาแล้ว
โอ้
โอ้ไม่น่าพูดเลยแย่จัง
โอ้ มันเกิดเหตุการณ์พิศวงเกิดขึ้น
เออเล่าดิ ไหนเล่าดิอัดคลิปแล้วอัดคลิปอยู่
ทุกคน
อัด
อ่า
ได้ยิน
ทำไม
อาหารมาแล้วจ้า เอ้า
อ้าว
เอ้ากูกำลังยังไปเสิร์ฟอาหารเลยเอ้า อีที่อ่ะ สาทำตั้งนาน
ไปนี่แล้วกัน
โยนทิ้งลงถังขยะจ้ะ
มึงดู เบอร์เกอร์แบบลงกินเนสบุ๊กไอ้เหี้ย
เอาลงดิ
เอ้าไม่เล่า
วิวทำไมไม่เล่า
อะ
อะไร
เล่าสิ เอาก็มึงบอก
จะเล่าอะไร
กูรอมึงเล่าอยู่ไอ้สัส
มึงจะเล่า
อ๋อ
เออ
วันนี้เว้ยที่กูแบบลงไอ้เนี่ยอะไรวะ story อ่ะมึงเห็นปะมึงเห็น story
ไม่เห็น
ฮะ
ปะ
กูไม่ได้กูไม่ได้เห็น
อ่ะเห็นเห็นว่ามันมีคนน้อย
เอออ๋อนะเอออันนั้นเห็น
เออ ว่างแปลกๆเออ ใช่บางทีมันว่างแปลกๆไอ้นี่แต่ช่วงแบบ กลางๆเที่ยง what the fuck
เออ
ทำไมอ่ะวัตถุฟักทำไม
เปล่าเฮ้ยกลางๆเที่ยงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นแบบยังไงวะมันแบบลูกค้าเริ่มเยอะแล้วไง แล้วทีนี้หลังจาก
อืม
เออหลังจากนั้นมันจะมีมันมีลูกค้าคนหนึ่งเว้ย แบบเออกูกูไม่ได้เป็นคนไปรับออเดอร์เลยเว้ยแต่ว่าไอเนี่ยหัวหน้ากูอะเป็นคนไปรับนะ
อืม
แล้วทีนี้เว้ย ไอ้มันแบบมันไม่มีเงินอ่ะมันเป็นเหมือนจรคนจรจัด
อ๋อเออ
มันมันเหมือนมันเป็นคนจรจัดด้วยแล้วทีนี้ยายเออยายกูอะเขาเขาจะเรียกยายกันเลยไอหัวหน้าเขาจะให้แบบเขาเรียกส่วนใหญ่ลูกน้องเขาจะเรียกเขาว่ายายนะเพราะเขาอาวุโสสุดอะเนี่ยนะ
เออ สัตว์
แล้ว
คิวเหี้ย
มันสั่งไอ้ผัดไทยเว้ยยายเขาให้เขาให้แบบให้กินฟรีไปเลยเขาแบบเออใจดีอ่ะ
อ๋อเออ
โอ้
ให้ให้สั่งผัดไทยไปเลยเว้ย
เออ
เขามันก็สั่งผัดไทยไปเว้ยแล้วทีนี้มันเขาก็ไปทำให้อยู่แล้วแม่งเกิดเหตุแล้วแม่งรู้ไหมมันมันทำไง
เราต้อง
ทำไง
เออเอ้ยได้ยังผัดไทยอะผัดไทยได้ยังมึงเทศเป็นแบบเทศแบบโอ้เหมือนแม่งจ่ายตังค์ไงเหี้ย
ทำไง
<laughs>
เทศเหมือนแม่งจ่ายตังค์ไงเหี้ย
ทั้งที่มึงมึงไม่ได้จ่ายแต่มึงมาเสือกแดกฟรี
แล้วแม่งไม่ได้จ่ายอะ
เออ
แล้วมึงก็เล่นเขาอะนะ
เออ
สภาพ
แล้วอันนี้เว้ยมันมันเขามันมานั่งในร้านไงมันมานั่งในร้านเว้ย
อ้าว
เออ
ทีนี้เว้ยไอพอผัดไทยได้แล้วเอาไปเสิร์ฟมันเว้ยแม่งไอ้นี่เว้ยแม่งพูดคำแบบคำแบบที่แบบกูว่าอ่ะเออกูว่ากูแบบยังไงวะกูจะอธิบายยัง
โห
ยังไง
ไงวะแบบ
ยังไง
กูกูรู้ชะตาเลยมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้เว้ยแม่งบอกว่าเออแถไอร้านนี้มีห้องน้ำไหม
ทำไม
เออเออ
ขี้
มันบอกแล้วกูก็บอกไปไม่
ไอ้เหี้ย กูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละ
ไม่มีต้องออกไป แล้วทีนี้เว้ยไปไปมามาเว้ยระหว่างแบบลูกค้าแบบคนไอรุ่นพี่กูก็คุยกันอะไรเงี้ยคุยกันกับรองหัวหน้าอะไรเงี้ยคุยกันเว้ยแล้วทีนี้มันมีรุ่นมันมีรุ่นพี่กูคนหนึ่งเว้ยแบบมันเขายืนอยู่ข้างๆกูเว้ยเขาคือยืนอยู่ข้างๆกูซึ่งกูอยู่ข้างๆโต๊ะที่เขาที่ไอ้คนคนนั้นแดกอยู่เว้ยเขาแบบมากระซิบตรงเคาน์เตอร์อะโต๊ะที่เขาแดกอยู่มันใกล้เคาน์เตอร์ร้านมันเล็กๆเนี่ย
เออ เออ เออ
เขามาซิบกระซิบแบบคุยกับไอ้รองหัวหน้าตรงเคาน์เตอร์บอกว่าพี่พี่เขาเขาเยี่ยวเขาลูกค้าเยี่ยวลูกค้าเยี่ยวลูกค้าเยี่ยวแตกไอ้เหี้ย
โห
แม่งเยี่ยวในร้านเลยไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่งวุ่นวายกันทั้งร้านเลยดีนะลูกค้าคนอื่นไม่รู้ไอ้เหี้ย
เขาเยี่ยวแตกเลยเหรอ
เออเยี่ยวขาเก้าอี้นั่นเลย
ไอ้เหี้ย ถ้าคลิปนี้เผยแพร่ไปก็อาจจะรู้
ไม่เขาไม่รู้
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย
หรอกแต่แค่ถ้าเราไม่ได้บอกบอกว่า
กู ตอนแรกกูนึกว่าเขาเนี่ยกูนึกว่าเขากูนึกว่าเขาพูดเล่นเว้ยแต่พอกูดูด้านล่างไอ้เหี้ยมีน้ำอะไรหยดลงมาวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
จะมาร้านอะไร โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งมึงลืมใส่ใส่เนื้อ
ทีนี้เว้ยก็วุ่นวายเลยแบบไอ้หัวหน้าที่ให้ที่มันให้มันเข้ามาแดกอะแม่งให้ออกไปนั่งข้างนอกโต๊ะนั่งอยู่ให้ออกไปโต๊ะนั่งข้างนอกแล้วแม่งด่ากันแล้วแม่งเขาไปด่ามันอะ
เอา
<chuckles> ทำไมเธอทำอย่างงี้อะไรเงี้ยแล้วทีทีนี้เว้ยเขาเหมือนมันจะบอกว่านี่กูฟังจากยายที่เขายายยายเขามาเล่ากูฟังเว้ยแล้วเขาเขาบอกว่าไอ้เนี่ยมันบอกเออไม่รู้อ่ะปวดมันปวดแล้วไม่รู้เหมือนกันนะอยากปล่อยเลยปล่อยเลย
เหี้ยแล้วว่าบ่อยอย่างนี้เหรอ
เหี้ยจัดเลย เออไอ้เหี้ยแล้วมันมีแล้วกลิ่นมันเริ่มมากลิ่นเยี่ยวอะแล้วลูกค้าคนที่นั่งมันมี
สัตว์แต่คืออีวิว
เออ
แล้วเขาแบบสภาพก็คือมึงก็ทำงานของมึงแล้วแบบเขาอยู่ๆเขาก็เข้ามาแล้วเขาก็เยี่ยวแตกใส่ร้านมึงเลยอะนะ
เออ มันเยี่ยวแตกแล้วจากไปอะเอาง่าย
อุ้ยคิวมาซื้อคิวมาซื้อ
โอ้ย
ๆเหี้ย
ไป
แล้วลูกแล้วกลิ่นมันเริ่มขึ้นมาไงเอ่อยังไม่ได้ทำความสะอาดตอนนั้นแล้วลูกค้าที่นั่งข้างๆแม่งที่แบบมันมีลูกค้าคนอื่นนั่งแถวนั้นด้วยไงแล้วเขาก็แบบพากันลุกมาคิดเงินทันทีอ่ะข้าวแม่งยังแดกไม่หมดแม่งหนีแม่งเริ่มหนีกันออกมาแล้ว
อยาก ตากระตา
ไอ้เหี้ย
ก
แล้วแม่ง
จริง
็
รู้แล้วแม่งพวกกูก็ต้องทำความสะอาดกันแล้วแม่งก็ออกไปแม่งบอกแล้วแม่งตอนออกแม่งแค่ขอบคุณอ่ะแล้วก็เดินไปเลยขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็เดินออกไปมันเป็น
เดี๋ยวกูทำวันที่ เอาอันที่แปดเดี๋ยวกูทำอันที่แปด
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อยู่แล้วสรุปคือมึงก็แบบ
ขอบคุณครับ
ก็ทำวันที่หก
ก็ยืนมึงก็ทำตัวแบบช็อกช็อกกันอยู่ในร้านอะนะ
เออแม่งจากบรรยากาศแบบกำลังแบบสงบสุขกำลังอารมณ์ดีกันเลยเว้ยแบบบรรยากาศมืดครึ้มไปเลยเว้ยเปลี่ยนบรรยากาศทันทีเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ โอ้โห เฮีย
ไอ้รองหัวหน้ากูแม่งโอ้โหแม่งไปไปไปว่ายายเลย
ใครใส่ชีสอ่ะ
ให้ไม่ไปนั่งข้างนอกก็จบเรื่องแล้วมึงให้มานั่งข้างในทำไมไอ้เหี้ยเอ้ย
ร้านเจ๊งเก็บยายเลยเก็บยาย
คิวคิวใส่ชีสทำไมอะคิว
เก็บยาย
ไอ้เหี้ยเรื่องมันก็จบแค่นี้แหละ
นะกูไม่ได้ใส่นะ
มันล้างจานด้วยไอสัตว์
ก็ชีส
นี่ชีสกู
ชีสมัน
พระช่วยกูล้างจาน
ชีส ชีสมันมาจากไหนอ่ะถ้างั้น
เอาเมา
กูไม่รู้ชีสกูนี่
วันเจ
มันอยู่ได้ไงอ่ะ
กูไม่รู้
เราแค่แวะไปทอดเองนะ
กูไม่เกี่ยว
มันเป็นเพราะ Among Us เว้ย
เกี่ยวเก็บจานอยู่
อ้าวเหี้ย
มันเป็นมันเป็นเพราะ Among Us เว้ย
เออ
อ่า
ฮะ อะไรนะ
ไอ้เจไอ้เจมึงมาช้าไปเว้ยกูเมื่อกี้กูเพิ่งเล่าความเพิ่งเล่าประสบการณ์ชวนคนหัวลุกไปให้ฟัง
บีเอ้ยไปไหนนะกูไม่
ตอนเช้าเลย
พูดผิดไอคิวหน้าปกมึง
ฮะ
หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุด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 
ใช่หน้าปกกู
หยุด หยุด
อะอะไรเหรอ
ว่า
เออช่างมัน
อัดคลิปอยู่ไอ้เหี้ย
<laughs>
ให้เกียรติกูอยู่
ทุกคนได้ยิน
ปล่อยมันตัด
สวัสดีครับอ้ายผมมาป่วนแล้วแหละ
ปล่อยมันตัด
ว้าว
ฮะไอเจ เดี๋ยวกูเห็นมึงเล่นสรุปพวกกูก็ยังกันเล่นกันไม่ค่อยรอดเท่าไหร่เพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูกูเล่น
เล่นอ่ะ
สี่
โคตร speedrun อะ speedrun กันเหี้ยๆแบบ speedrun มากอะ
แล้วใครมาวางเนื้อไว้ตรงนี้ โอ้ย
ก็คือมึงอยากรู้ไหมวิธีการระบายมันคือไงโยนแม่งรัวๆเลยเว้ยโยนให้เข้าเตานะ
ปาตาปาดา
ร้านจะเละเพราะมึงเนี่ยแหละ
เออจริง มา
ปาปาตาปา
เฮ้ย การระบายถูกลืมไม่ต้องเน้น
เชี่ย
ไม่ต้องเน้นความไอ้นี่เว้ย
เอ้าใครใครเอาเบอร์เกอร์กูไปไหนอะ ไอคิวไอ้เหี้ย
เออเล่นไงวะ
ไอสัตว์
เกมที่นี่เล่นไงวะ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่น่าหยี
คิว
โอวันมายี
คิวคิวถ้าของหมดนะคิวต้องเป็นคนซื้อนะเพราะคิวมีตังค์เยอะสุดอะทางนั้นนะ
กูไปตั้งอยู่ร้อยกว่าบาทเอง
นั่นแหละมึงซื้อเลยกูซื้อ
โอ้ ยืนร้อยห้าสิบแปด
ซื้อยังไงอ่ะซื้อกดคลิกเหรอ
กูซื้อ นี่มานี่คลิกคลิกเลย
เกมแค่นี้ทำไงเนี่ย เล่นไงวะเกมแค่นี้
คลิก
มึงก็เหมือนร้านเบอร์เกอร์ปกติอะ
ทำเบอร์เกอร์
มึงอย่ากด third person นะเว้ย
อ้าว
ส่งคลิปมาให้กูไอ้
อ้าวแล้ว
ไม่ทันละ
นี่ตัด
ใครมันเอาพิซซ่ามาไว้
ใครเลย ไม่ถึงใครเลย
พิซซ่าใครวะเนี่ยไม่ใช่พิซซ่า
ไอ้เหี้ยร้านแม่งเละเพราะมึงเลยไอ้สัตว์โยนโยนเบอร์เกอร์กูไอ้ห่า
เอีย
เบอร์เกอร์
ตีน
เบอร์เกอร์
ต้องเอาไว้ใจเว้ย
ด่ามึงมาให้
เอาละเบอร์เกอร์นี่เออไม่พูดไม่พูดไม่พูด
เฮ้ยเฮ้ย
เกือบละเกือบละเกือบละอย่าอย่าอย่าโบอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย ไนเจอร์
อย่าโบโบอย่าพูด
กูขำจนเวียนหัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวช่วยเตรียมให้แล้ว
ไม่ตลก
What the fuck is this game?
แกฉันดูเป็นตัวถ่วงมากเลยอ่ะ
อ่ะ
ใครอ่ะ
มึงต้องเอามาไว้นี่อีอีวิวนี่นี่ต้อง
เฮ้ย
โอ
เอาไว้อันนี้แล้วอั
กด
้ย
นนี้ต้องมาแปะไว้ในนี้
คลิกไม่ได้อะ แป๊บนะแป๊บนะกดคลิกไม่ได้ reset
เฮ้ยใครใส่ double ถังเนี่ย
ก็เอาอันนี้มาเลย
ตัวเองแป๊บ
กินแม่งเลย
reset ตัวเองแป๊บ
เอา
ไอ้เหี้ยใครอยากจะเลือกสรรพสิ่งอะไร
ไอวิวมึงก็ลงถังขยะทำไมนี่
ใครอยากจะเลือกอะไรมึงเลือกเลยกลัว
กู reset ตัวเอง อย่ามา
สภาพเละมาก
Where the fuck
น่าโอ้โหมึงบอกถ้ามึงบอกวิวนี้โบมึงสภาพเดี๋ยวถ้าเกิดมึงขนาดเนี้ยมึงมึงดูตอนที่กูเล่น
จานเอาจากไหนอ่ะ